ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็มาอัปเดตนะครับช่องทางการหาเหรียญ Bitcoin ฟรีนะครับผมโดยที่เราไม่ต้องลงทุนแม้แต่บาทเดียวเนี่ยก็สามารถทำเงิน Bitcoin ได้นะครับสำหรับใครที่ชอบการหาเหรียญคริปโตฟรีอยู่แล้วเนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยเนาะในการหาเหรียญคริปโตฟรีเนี่ยโดยที่ไม่ต้องลงทุนเนี่ยสิ่งแรกที่เราจะต้องมีก็คือกระเป๋าในการรับเหรียญคริปโตกันก่อนหรือว่าในการเก็บเหรียญคริปโตต่างๆนะครับกระเป๋าที่ผมแนะนำนะครับในส่วนของการสมัครนะกระเป๋านี้สมัครง่ายสุดนะครับก็คือกระเป๋า FaucetPay นะครับข้อเสียของ FaucetPay คือเราไม่สามารถขายเป็นเงินบาทแล้วก็โอนเงินเข้าธนาคารไทยได้จากกระเป๋านี้นะกระเป๋านี้เอาไว้ใช้ในการเก็บเหรียญและกันเนาะใครที่ยังไม่ได้สมัครก็ไปสมัครกันได้วิธีการสมัครอยู่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับผมได้ทำคลิปวิดีโอสอนไว้เรียบร้อยแล้วไปดูวิธีการสมัครกันได้เลยนะครับกระเป๋านี้เป็นกระเป๋าที่สมัครง่ายสุดและก็ไม่จำกัดอายุในการสมัครยืนยันตัวตนในแค่อีเมลเราก็สามารถใช้ในการเก็บเหรียญคริปโตกันได้ซึ่งกระเป๋านี้ผมเคยทำคลิปวิดีโอการโอนเงินเข้าธนาคารไปแล้วนะอยู่ด้านล่างคลิปนี้ด้วยไปดูกันได้นะครับเหรียญคริปโตที่ผมถืออยู่ในกระเป๋านี้นะครับผมก็ทุกเหรียญเลยที่ผมมีอยู่นะครับตามนี้นะครับรวมเป็นเงินทั้งหมดอยู่ที่ 1,052.53 ดอลลาร์เนาะซึ่งราคาเหรียญคริปโตเนี่ยมันมีขึ้นมีลงตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับในส่วนของราคาเหรียญคริปโตถามว่าตรงนี้เนี่ยผมใช้เวลาเก็บนานไหมกว่าจะได้เงินเท่านี้นะครับก็เก็บมาทั้งหมด9เดือนนะครับผมตั้งแต่เดือนธันวาจนถึงณปัจจุบันนี้ก็คือเดือน8แล้วนะครับก็ครึ่งเดือน8แล้วนะก็เก็บมาเรื่อยๆทีละ10บาท20บาท5บาท100บาทก็เก็บมาเรื่อยๆนะครับผมไม่ได้ลงทุนแม้แต่บาทเดียวนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะทำการถอนเงิน Bitcoin ให้ดูด้วยนะครับตอนนี้ผมมี Bitcoin อยู่ที่ประมาณ 564,401 ซาโตชินะครับก็คือ 0.005 นั่นเองนะครับผมถามว่าตรงนี้เนี่ยเป็นเงินกี่บาทอ่ะเดี๋ยวไปคำนวณกันเนาะไปที่ Google นะครับเขียนคำว่าแปลงค่า BTC นะครับอันนี้คือแปลงค่า BTC นะราคา Bitcoin ตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ 856,141 บาทไทยต่อ1 Bitcoin 1 Bitcoin ก็คือ 1.0000 นี่เขาเรียกว่า1 Bitcoin แต่ยอดที่ผมมีอยู่เนี่ยเขาเรียกเป็นหน่วยซาโตชินะครับเป็นเงินบาทไทยก็ประมาณ 4,800 บาทนะครับผมอันนี้ก็เก็บทีละเล็กทีละน้อยเก็บมาเรื่อยๆนะไม่ได้ว่าเก็บเยอะอะไรนะครับก็เก็บมาเรื่อยๆนะครับผมเป็นเงิน 4,000 กว่าบาทนี่ก็ใช้เวลานานเหมือนกันเดี๋ยววันนี้ผมจะทำการถอนเงินให้ดูนะครับไปดูวิธีการทำเงินกันเลยนะฮะโอเคนะครับในส่วนของเว็บไซต์ที่ผมจะมาอัปเดตและก็ถอนเงินให้ดูวันนี้นะครับมีชื่อว่า Faucet Crypto นะครับซึ่งผมอัปเดตไปล่าสุดเนี่ยไม่รู้ว่าวันที่เท่าไหร่นะครับเดี๋ยววันนี้จะมาอัปเดตการถอนเงินให้แล้วกันนะครับสำหรับคนที่ยังทำอยู่ส่วนคนที่เพิ่งมาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็ดูเป็นแนวทางก่อนได้นะครับว่าเราเนี่ยจะทำหรือว่าไม่ทำอันนี้ผมไม่ได้บังคับนะครับเว็บนี้สมัครฟรีทั้งมือถือ Android iOS และก็บนคอมพิวเตอร์สามารถทำได้เลยนะครับในส่วนของกระเป๋านะครับในการเก็บเหรียญคริปโตจากเว็บนี้เนี่ยไม่ ไม่ได้จำกัดกระเป๋าเนาะเราสามารถเลือกใช้กระเป๋าไหนก็ได้ที่เรามีอยู่ในการรับเหรียญคริปโตนะครับวิธีการสมัครของ Faucet Crypto เนี่ยผมแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้เรียบร้อยแล้วนะครับไปดูวิธีการสมัครก่อนได้เลยนะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรในส่วนของเว็บไซต์นี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูที่การถอนเงินกันก่อนเลยนะครับเป็นอันดับแรกเนาะว่าวิธีการถอนเนี่ยถอนแบบไหนอย่างไรนะครับเมื่อเราเข้ามาในส่วนของหน้าเว็บแล้วนะครับผมเดี๋ยวลอง refresh นิดนึงนะครับเพราะว่ามันเป็นหน้าเว็บโฆษณาเนาะเรา refresh นะครับก็จะเป็นหน้า dashboard นะครับอันนี้คือหน้าแรกของเว็บไซต์นะครับเมนูเนี่ยจะอยู่ที่ฝั่งซ้ายมือนะครับเราสามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้แล้วก็กดที่เมนูคำว่าถอนหรือว่า withdraw นะครับกดเข้าไปนะพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับก็ตรงนี้จะเป็นหน้าตาการถอนเงินเหรียญคริปโตที่สามารถถอนได้นะครับถอนได้ทั้งหมด 17 เหรียญคริปโตนะครับสำหรับคนที่สมัครครั้งแรกหรือว่ามือใหม่ในการใช้งานนะครับก็ดูขีดรายวันการถอนเงินของเราด้วยนะว่า 1 วันเนี่ยคุณสามารถใช้คะแนนในการถอนเนี่ยมากสุดได้เท่าไหร่นะครับอันนี้ผมใช้มานานแล้วทำมานานแล้วมันก็จำกัดขีดการถอนเงินต่อวันของผมเนี่ยอยู่ที่ 241,050 คะแนนในการถอนต่อ 1 วัน ถ้าของใครนะครับถอนจนครบ 100% แล้วนะครับตรงนี้ขึ้น 100% แล้วเนี่ยมันจะไม่สามารถถอนซ้ำได้นะเราจะต้องรอถอนในวันถัดไปนะครับผมประมาณนี้นะครับอันนี้ผมจะถอนเป็น Bitcoin แล้วกันเพราะว่าเหรียญ Bitcoin เนี่ยมันสามารถถอนได้นะตอนนี้นะครับถ้าเหรียญไหนขึ้นสินค้าหมดเนี่ยเราจะต้องรอทางเจ้าหน้าที่นะครับทางเจ้าหน้าที่ของเว็บนะครับเติมเหรียญเข้ามายังระบบเข้ามายังเว็บไซต์ให้เราถอนนะอย่างเช่นเนี่ยสินค้าหมดนะครับเราไม่สามารถถอนได้นะเว็บไซต์นี้คนถอนเยอะมากนะครับก็เลยทำให้เหรียญหมดที่เขาเติมมานะครับเราจะต้องรอนะอันนี้ Bitcoin เนี่ยสามารถถอนได้เพราะว่าเติมมาเต็มแล้วนะครับอันนี้ Litecoin เนี่ยซ่อมบำรุงอยู่นะครับผมไม่สามารถถอน Litecoin ได้ปกติผมจะถอนเป็น Litecoin นะเพราะว่าผมเก็บเหรียญ Litecoin อยู่นะครับนี่ครับ 9.45 นะเก็บเหรียญ Litecoin อยู่นะครับก็จะมี Zcash นะครับผม Solana นะทอนนะครับแต่ตอนนี้ Bitcoin มันถอนได้เนาะผมก็จะเลือกถอนเป็น Bitcoin แล้วกันกดคำว่าถอนเลยพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับเราก็ดูจำนวนการถอนเงินขั้นต่ำว่าต้องใช้กี่คะแนนขั้นต่ำเนาะก็คือ 5,900 คะแนนในการถอนขั้นต่ำนะครับค่าธรรมเนียมอยู่ที่ 100 คะแนนนะครับรวมเป็น 6,000 คะแนนในการถอนเงินแต่ละครั้งนะครับก็ตามนี้เลยนะครับตรงนี้นะครับวิธีการถอนเนี่ยเป็นวิธีการถอนตรงก็คือคุณสามารถเลือกใช้กระเป๋าไหนก็ได้ในการรับเหรียญคริปโตนะครับเราก็เลือกไปนะเพราะว่าเราจะใช้กระเป๋าไหนนะครับ Bitkub SatangPro Binance Coinbase Zipmex Bitazza Payeer ใช้ได้หมดทุกกระเป๋าเนาะผมเลือกใช้เป็นFaucetPay แล้วกันต่อไปนะครับอันนี้เป็นคะแนนที่เรามีอยู่ในการถอนนะครับแล้วก็ไลท์บิตคอยที่เราจะได้รับนะครับประมาณ 39,000 ซาโตชินะไปคำนวณที่ Google เหมือนเดิมว่าเราจะได้เป็นเงินกี่บาทไทยนะครับผมก็จะได้เงินประมาณ 339.82 บาทไทยนะครับนี่คือค่าเงินบาทที่ผมจะถอนในครั้งนี้นะแล้วก็จะได้รับนะครับซึ่งผมก็เก็บทีละเล็กทีละน้อยไปเรื่อยๆนะครับซึ่งผมก็ไม่ได้ลงทุนอะไรนะครับผมประมาณนี้ต่อไปเป็นที่อยู่กระเป๋าเงินของคุณนะครับที่อยู่กระเป๋าเงินนะเราก็เข้าไปที่กระเป๋าเงินของเราที่เราจะใช้ในการรับเหรียญบิตคอยน์เนาะจากนั้นนะครับผมก็จะเข้ามาที่เงินฝากเนาะในส่วนของ FaucetPay หรือว่า Deposit นะครับตรงนี้เนี่ยมันเขียนคำว่า Bitcoin BTC นะครับเราก็ใช้ลิงก์ตรงนี้ในการรับเงินได้เลยนะครับกดเข้าไปให้มันขึ้นคำว่า copy นะถ้าเราไม่ชัวร์เนี่ยเราก็กด 2-3 รอบก็ได้นะครับแล้วเราก็เอาที่อยู่มาวางลงในช่องนี้นะครับจากนั้นเนี่ยเราก็มาเช็คดูว่า3ตัวหน้าแล้วก็3ตัวหลังเนี่ยมันตรงกันหรือเปล่านะครับเพื่อความถูกต้องเนาะถ้ามันผิดพลาดไปแล้วเนี่ยเงินจะไม่เข้านะครับผมเราก็ดูให้ดีนะครับถ้ามันตรงแล้วเนี่ยเราก็กดถอนเงินด้านล่างขวามือตรงนี้ได้เลยโอเคนะครับความสำเร็จขึ้นแล้วนะครับก็คือกากบาทปิดไปได้เลยยกเลิกได้เลยนะครับคือเราทำการถอนเงินเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวลอง refresh ดูนะครับผมตรงนี้นะครับผมมันขึ้นนะครับ 99.96% นะครับถ้าเราจะถอนเนี่ยก็คือถอนได้แค่อีก100คะแนนนะครับเห็นไหมมันจะเต็ม 100% ละเราไม่สามารถกดถอนได้เนาะถ้าเราจะถอนเนี่ยก็คือแค่100คะแนนซึ่งขั้นต่ำเนี่ยมันตั้ง 5,900 นะมันไม่พอนะครับผมในส่วนของการถอนแล้วก็รอถอนในวันถัดไปวิธีการดูประวัติการถอนเงินนะครับก็กดด้านล่างซ้ายมือตรงนี้นะครับประวัติศาสตร์นะกดเข้าไปนะตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของประวัติการถอนเงินของเรานะครับเราสามารถดูได้ว่าการถอนเงินของเราเนี่ยต้องใช้เวลาเท่าไหร่ในการตรวจสอบนะครับก็เอาเมาส์หรือว่าเอารูปนิ้วเนี่ยมาจิ้มตรงนี้ดูได้นะครับตรงคำว่าประมวลผลเนาะระบบกำลังดำเนินการนะครับถอนเงินของคุณอยู่ในขณะนี้นะครับจะใช้เวลาอยู่ที่24 ชั่วโมงหรือ 1 วันในการตรวจสอบยอดเงินที่เราทำการถอนไปนะครับก็รอการตรวจสอบเนาะจากก่อนหน้านี้เนี่ยที่ผมถอนไปนะครับก็เมื่อวันที่ 21 เดือน 7 นู่นนะครับผมเดือน 7 นะครับนี่ก็เดือน 8 แล้วก็ใกล้จะครบ 1 เดือนแล้วนะในส่วนของการถอนเงินครั้งนี้นะครับก็เก็บมาเรื่อยๆนะครับผมในส่วนของเว็บไซต์นี้นะครับเห็นไหมก็รอการตรวจสอบนะครับผมรอเงินเข้านะถ้าเงินเข้าแล้วเนี่ยเราจะดูตรงไหนว่าเงินเข้าหรือว่าไม่เข้าในส่วนของกระเป๋า FaucetPay เนาะเพราะว่ามันไม่มีอีเมลแจ้งเตือนนะครับก็ให้เราเข้ามาที่กระเป๋า FaucetPay นะครับกดภาพรวมก่อนละกันขั้นตอนแรกนะครับ1คือการจดยอดเงินตรงนี้ไว้นะครับจดยอดเงินไว้ว่าเรามียอดเงินปัจจุบันเนี่ยเท่าไหร่ก่อนที่เราจะทำการถอนนะครับพอถอนเข้ามาแล้วเนี่ยยอดเงินมันก็จะเพิ่มใช่ไหมครับถ้ามันเพิ่มเราก็รู้แล้วว่าเงินเข้านะครับผมวิธีที่2นะครับเราจะไม่สามารถดูยอดเงินตรงนี้ได้นะครับผมยอดเงินที่เราถอนมาเนี่ยมันจะไม่ขึ้นตรงรายการตรงนี้นะมันจะไม่ขึ้นนะครับมันจะมาขึ้นตรงนี้นะครับให้เรากดไปที่เงินฝากนะครับตรงที่เราเอาลิงก์กระเป๋านั่นเองนะครับกดเข้ามานะครับแล้วก็เลื่อนลงไปด้านล่างเลยนะครับนี่ยอดเงินที่เราทำการถอนจากเว็บไซต์นี้นะครับมันก็จะมาขึ้นแสดงตรงนี้ให้เราดูว่าเงินที่เราถอนมานะครับเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่มันก็จะขึ้นตรงนี้เลยนะครับว่ามีเงินเข้ามาหรือเปล่านะครับตามนี้วิธีการเช็คยอดเงินนะครับเดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างและกันเนาะในส่วนของเหรียญ Litecoin นะครับที่ผมทำการถอนมาครั้งล่าสุดในส่วนของเว็บนี้นะครับก็คือยอดนี้นะครับ 0.037 นะครับมาดูที่กระเป๋า FaucetPay เนาะนี่นะครับคือยอดล่าสุดที่ผมรับจากเว็บไซต์ Faucet Crypto นะครับก็คือนี่ครับ 0.03717172 นะครับที่ได้รับมาเมื่อวันที่ 21 เดือนกรกฎาคมนะครับก็ได้จริงแน่นอนนะครับในส่วนของเว็บไซต์นี้นะครับแต่การถอนเงินครั้งนี้นะครับต้องรอดูว่าเงินจะเข้าภายในระยะเวลากี่ชั่วโมงนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของการถอนเงินของ Faucet Crypto นะครับก็อัปเดตประมาณนี้แล้วกันในส่วนของการใช้งานนะครับก็แนะนำให้ดูตั้งแต่คลิปแรกเลยแล้วกันเนาะเพราะว่า การใช้งานเนี่ยผมอัปเดตค่อนข้างบ่อยแล้วนะวันนี้ก็มาอัปเดตในส่วนของการถอนเงินให้เข้าใจมากที่สุดและกันเนาะเพราะว่าบางคนเนี่ยก็เป็นมือใหม่ในการหาเหรียญคริปโตยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผมจะพยายามหาช่องทางที่สามารถทำเงินคริปโตได้มาลงให้อีกและกันนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ